มาหา ของกินให้พี่ปอนได้แล้วอันนี้ นี่ ให้พี่ปอนซิมนะคะ เอาไปให้พี่ปอนชิม มีอะไรแปลกๆมั้ง อันนี้ก็อโรมอดรสดีฝรั่ง นี่เกลือฮิมาลายานะมันสิเอาบ่โทรไปมันคือบ่รับอะ หาก่อนแม่พินก็ไปหาซอยหาหยังแปลกๆพิน เดี๋ยว หาอะไรแปลกๆให้พี่ปอนกินก่อนเนอะ ตามคำสั่งหลังจากเปิดกล่อง <laughs> มึงเด้อมึงสิยัดลงได้บ่ของมึง <laughs> ไปเบิ่งกล่องบัดนี้พิน <laughs> ซื้อเสร็จแล้วไปเบิ่งกล่องกันเด้อ คือสิไปบ้านแม่พินผู้หลายเพราะแม่พินซอยยัด ซอยแพ็ค ต้องไปเอาของอยู่เฮือนก่อนนะคะ แล้วค่อยไปแพ็คกันบ้านแม่พิน เดี๋ยวไปจ่ายตังก่อนแล้วค่อยไปดูที่บ้านนะว่าได้อะไร ไปซื้อของกลับมาแล้ว ก็มาเอาของสิไปแพ็คส่งน้องเอาส่ง บีบีนะคะ กระเป๋าเสื้อ รองเท้ากับ ของที่ซื้อมาจากสตอกโฮล์มเดี๋ยวก็ไปเบิ่งบ้านแม่พินเด้อจ้ะเด้อซื้อซ้ำซื้อเขาพาจอดห่างก็ซื้ออีกเพิ่นสิแพ็คกล่องได้บ่บุนี่ <laughs> ขอบคุณนะพินเด้อเพิ่นนะทั้งเลือกซอยทั้งหอบ เลี้ยงน้ำโคกนะพินนี่เลย ไป ไปเบิ่งบัดนี้มันสิมีปัญญายัดบ่เบิ่งกล่องซะก่อนเด้อ ของส่งสองกระเป๋า แต่ว่าลังท้อ มาเบิ่งกันพี่น้อง เอ้า เกิบ เสื้อ กระเป๋าส่งใน สบู่ไข่ขาว แก้ว ส่วนทางนี้ก็เครื่องเทศ แต่ว่าบ่ได้ส่งเป็นกล่องดอกพี่น้องบ่ได้ส่งนั่นทั้งกล่องเขาสิแกะออกอยู่นะคะ แกะกล่องออกก่อน แม่พินเราแผนก อันยังก็เรายัดเก่ง ให้เราซอยยัดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะจ๊ะ นี่กล่อง เดี๋ยวกางก่อนจ้า นะคะ อันนี้กระเป๋าเอามาแต่เฮียน ขันเอาส่งได้บ่เบิดเท่ากับเอาเก็บกลับบ้าน คุณแม่พินกำลังเมียนกล่อง นี่น่าจะ อันนี้ต้องใส่ถุงแล้วมันสิครูด รองเท้าออกจากกล่องเนาะ มันบอกว่ามันมีตัวนั่นอยู่ ตัวดันทรงอยู่อยู่เฮือน มันแบบไปก็ไม่เป็นไรแม่ เดี๋ยวมีพี่ดันทรงอยู่ เก่งในออกออกจากถุง เดี๋ยวครับเบิ่งขนาดกล่องก่อน ก็มีเสือนี่เพิ่นสั่งเพิ่นอยากได้เสือมีปกเสือฮูสนะแม่ว่าซั่น ก่อนบ่มักใส่แบบประเภทนี้แต่ว่าแม่หน่อยสั่งเสือลายทหาร เพิ่นมักเสือแบบทหารตำรวจ สั่งให้แล้วจ้า ปังปอนเอาไปใส่ในตู้ไว้แล้วจ้า เราแม่พินเอากล่องมาพิสูจน์ทราบก่อน มันจะได้แกะยังออกอยู่บ่ เปี๊ยะอันใหญ่อร่อยไหม
ฮะ
เปี๊ยะใหญ่อร่อยไหม
มันก็อร่อยเปรี้ยวๆด้วย
เออมันเขียนไว้อยู่ดอก เราก็ต้องเอากล่องออกแล้วเนาะ เอาคือสีอันนั้นโหลด ผมพิสูจน์ทราบก่อน ขยับพื้นที่ให้แม่พิมพ์มากก่อน ว่าง ที่ว่างข้างที่ ซุ่มซุปอันนี้ ซุปนี่ซื้อไปเพื่อพี่ปอนนั่นนะจ๊ะ ชีส ชีสโรยสลัดผักเอาไปพี่ปอนแล้วจะโรยมาม่า อะไร
เออ นั่นไปเหอะบอกเขาไปเหอะ ไม่ต้องมายุ่ง
ไม่ ซุมิส โอเค อ่ะคุณพี่
อย่าเพิ่ง
คุณพี่เอามาใส่ร่องเบิ้งค่ะบางอย่างเขาก็ต้องแกะก็ได้เขาแกะแต่ซุ่มซุปจ้ะ คุณพี่ต้องเอากล่องมาใส่เกลือ
ใจเย็นๆใจเย็น
ทำแบบนี้ไปเลยไหมนี่ มันจะได้ซุปไหนเป็นซุปไหนเดี๋ยวมันอีปอนมันไม่รู้มันไม่มีรูปไปอีกอ่ะ
ๆรู้ใจเย็น
อ๋อใส่แล้วก็ฉีกหน้าซองมันเหรอ
ซุปไหนซุปไหนไม่รู้อะ ถ้ามันรูปไป
มันมีแก้วเป๊กสิไปไว้บ้านเจ้าของโอเค ไปเบิ่ง กล่องประมาณนี้แหละจ้ะใส่เวิร์ดบอ
ไหนไอ้กรอบไอ้นี่อันนี้
อันนี้กล่องมันอยู่นี่
กล่องมา
ส่งพระเกือบ เกือบก็มันว่ามันอันหายก็เลือดสวงพี่น้องเอ้ยใหญ่คัก เบอร์สี่สิบห้าคุณใส่นะ โอ้ยเบิดอยู่ดอกพิน เหมือนเด้
อย่ายัดอย่างนั้น
เขาบ่ให้ยุ่งเขาว่าให้ มาแกะซอยเขานี่ อันนั้นมันสุกอีหยังจะได้แกะให้มันถือพร้อมกัน
อันนี้แกะแล้ว
แกะเห็ดซุปเห็ดซุปเห็ด
ก็ส่งไปให้อ๋อส่งไปที่เดียวแล้วก็
ที่เดียวแล้วก็ให้มันส่งให้พี่ปอน ของมันน่ะมันมันไม่ยากหรอกแต่ของปอนต้องมีรูปไง ของมันน่ะไม่ต้องเขียน
ใส่ไปในถ้าว่าซุปเห็ดเหมือนกันใส่ซองเดียวกันแล้วก็ค่อยบอกมันเอาออก เพราะมันเอาออกไม่ยาก
อันนี้ นี่อันเดียวกัน
อืม ไหน
ก็
ไหน
ก็คันตะเลนไงคุณ อ้าว เขียนเขา มันก็เขียนลำปางคำปีกูบอกแล้วไงว่ามัน กูว่าอย่าแกะนะ
ไม่ใช่น้อยยุ่งไหม ยุ่งแล้วตัวเองก็ทำเป็น
โดน หาว่ากูเสือกอีก กูไปหาอันใส่แนวอันนั่นมึงนะอัน
อะไรอ่ะ
กระดาษฟอยล์ กูซื้อมาห่ออันซุ่มกระเป๋า อันเนี้ยห่ออันอบมึงนะไว้ใส่ ฟอยล์อบขนมนะ
จะใส่กระเป๋า
เออจะมาแพ็คกระเป๋าให้มันบังเวลาเขายิง
อ๋อ ผมมีหรอก
ตัวนี้แหละกวนกูอีกแหละ แล้วแล้วความสำเร็จก็หมดอีหลี
สำเร็จแล้ว ย้อนวันเล็กนี่แหละ
โอ้ยก็ไปเบิ่งมันเอากองสีฟ้าให้เนาะ บัดไปซื้อมันนี่กองสีขาวเนาะกูก็เถียงมึงอะเนาะ
ให้ให้ดูกองสีขาวเนี่ยเนี่ยขนาดเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันเล็ก เล็ก
หน้าขยะ
เอา
บ้านนี้
ใส่เอง
มีอิหยังสิใส่อีกบ่บ่ทันเต็มอยู่นะ
เออ อันนี้เล็กบ่
ตอนแรกว่ามันได้หน่อยโอ้มันหลายจะได้เอาของขึ้นเมื่อบานอยู่ดอกพี่น้องว่าซั่นวะ บานนี้พื้นที่นะเหลือ
คุณลูกดูเด้อนี่นาอุตส่าห์ ใส่ยังส่งไปให้นาจบสูง
แม่มึงนั่นรู้ว่าใส่ซิปล็อกนะแม่ซิปล็อกอะสิพินถุงซิปมันเป็นยังไง เป็นอะไรพินผงซิบมาสันว่า
อ่า
ใส่เข้ามาที่ไหน มันว่างคนได้นี่มันเต็ม เอาของเพื่อนมึงมาใส่มันเต็มนี่
ตรงนี้อ่ะ โซ่ มีอะไรอีกป่ะ
มีหยังบอกเอามา
แล้ว อ่ะไม่ต้องไม่ต้องไอ้นั่นเลยพิน มันไม่ได้ มันใส่ อันกระปุกไม่ได้ ไม่ได้ เอาเอาเอายาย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 ไม่หมด
ซอยกูยัดขึ้นไป
คมอย่างนี้เดี๋ยวกองแตกก้อย
มันค่าได้ ขาดแล้วนั่น
ขาดแล้วว่าเจ้าของ
ขาดฟังนั่นแหละฟังนี้มันลงแล้วเหลือฟังนั่น เคลียร์เข้าไปข้างในเอานิ้วดันมันเข้าไป แนมหาสิเดี๋ยวเอาของเฮือนยายพินมันใส่บ่เต็มเอาเก้าอี้โต๊ะเก้าอี้นี่บ่ยัดใส่เข้าไปอีก
คนลงแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันติดเดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วเนี่ยมันติดริมอ๋อมันติดกองสบู่ต้องเบียดกองสบู่ออกหน่อยนึง ทำไม ต้องยัดลงไปพร้อมกัน
ลงมาก็ลง
ลงลงลงมันติดกองสบู่ เนี่ย เอากาวก็ไม่มีให้หรอมีแค่นี้หรอ
มีแค่นี้แค่นี้นอกจากเราติด
ให้ติดข้างเดียวเท่านี้
เออแล้วเราก็ติดตัวนี้
เขาก็รักของห้องเบิดแล้วกัน มาไหวเข้ากาวกาวเข้ามา โอ้ยว่าแม่นสีได้บ่เบิดได้เบิดอยู่นะลูก หกร้อยหกสิบหกคนละค่าส่ง เพราะมันเกินห้าโลเนาะ ถ้าสี่กิโลนะมันสี่ร้อยถ้ามันไม่ถึงห้าโลนะ มา กันไกลเขาดิ ติดอีก บนล่างอีกเนาะ ติดให้มันท้าวอน
ติดไหน
เพราะว่ามันเหมาใจยี่สิบโลอยู่แล้ว จะได้ก็จังจะใจราคาเท่าเก่าหรือเปล่า ลองส่งเบิ่งคันมันส่งโอเคกันต่อไปก็อยากได้ให้ลูกกินเท่ากับส่งไป
แล้วก็ติดขอบนี่
เดี๋ยวติดเลาะเหนียวอีกอันหนึ่งก่อน โอ้ย ปากนะ แล้วก็ล็อกคางมันนี่
ล็อกข้าง
โอ้โอ้ติดตกเก้าอี้ มึงเห็นความหักของแม่วะนี่ มันแต่แม่นี่แหละพินพร้อมน้องขวัญพร้อม โอ้ ไฟแตะ โอ้ ทางนั้นกับบริษัทกับหมู หลอดมึงบนนอกพิมพ์เลย
ได้ปะล่ะ
จ้ะ เขาบ่ได้เอาความงามเอาความมั่นคง เอาข้างนึงก็จบ หนักอยู่ดิ
โอ้เกินยี่สิบโล
บ่ถึงดอกยี่สิบโลเนี่ยก็เอาไป
หาว่าเด้อหาว่าเด้อ
บ่ถึงดอกเอาก็สั่งมาสั่งไป
ก็สั่งนี่เออ
มันก็คุ้มคู่กูอยู่นะ กูแล้วอันนึงมึงก็ว่าอันนึงอย่างเนาะมันบ่ฮอดสิบโลซ้ำนี่เอามาลงกันโลดนี่ ถ้าห้าโลสิสี่ร้อยห้าสิบเก้าคนราคาส่งน่ะกันเกินจากห้าโลไปแต่บ่ถึงยี่สิบโลทั้งหมดรวมค่าประกันหกร้อยหกสิบหกคน
ถ้ายี่สิบโลเท่าไหร่
ยี่สิบโลแหละหกร้อยหกสิบหก
เหรอ
จากห้าโลขึ้นไปถึงยี่สิบโลหกร้อยหกสิบหกคนบวกค่าการันตีเรียบร้อย ค่าการันตีก็คือค่าประกันนั่นแหละพี่น้อง แต่สกอตเทปกับเครื่องโล่มั้ง เอา โอ้ย แม่ก็สิตาย นะ เจ็ดกิโลพอดีพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งไกลๆ จ้ะสำหรับการส่งไป เมืองไทยเนาะพัสดุนี่มันจะมีกล่องเหมาจ่ายนะคะก็เป็นกล่องนี่ค่ะยี่สิบกิโลนะคะเข้าไปซื้อที่ไปรษณีย์กล่องหนึ่งก็สามสิบหกโครนเนาะค่ะ จากนั้นเขาก็นำมาแพ็คของนะคะเรทในการแพ็คของก็จะมีอยู่ที่ว่าคันน้ำหนักบ่ถึงน้ำหนักจากศูนย์ถึงห้ากิโลกรัมจะได้จ่ายอยู่ที่สี่ ร้อยห้าสิบสี่ โครนเนาะค่ะ รวมประกันนะคะ ถ้าน้ำหนักตั้งแต่ ห้ากิโลกรัมขึ้นไปถึง ยี่สิบ กิโลนะคะ เราจะได้จ่ายอยู่ หกร้อยหกสิบหก โครน ซึ่งก็มีประกันเหมือนกันจ้ะ ดังนั้นในการไปส่งเนาะค่ะ ก็ถือว่าบ่ได้ยุ่งยากบ่ได้อิหยังนะคะ เรทและอิหยังต่างๆแม่น้อยก็บอกพี่น้องแล้วเนาะจ้ะ ส่วนในการไปส่งเขาก็จะถามว่า อ่า เป็นจดหมาย หรือเป็นสินค้าหรือเป็นของขวัญแม่น้อยเขียนเป็น อ่า เป็นของขวัญนะคะ ส่งของขวัญให้ลูกนะคะ แล้วเขาก็จะถามว่าข้างในของเฮามีอีหยังแน่ เขาจะได้เขียนไว้นะคะแม่น้อยก็บอกว่าเป็นรองเท้ากระเป๋าแล้วก็เป็นพวกเครื่องปรุงอาหารต่างๆเนาะค่ะ เขาก็เขียนไว้นะคะ แล้วก็จะมีใบประกันให้เฮา จากนั้นก็จะมีใบเสร็จนะคะ พร้อมใบประกันออกมาแล้วก็หมายเลข อ่า ไปพัสดุนะคะ เพื่อเขาจะได้เช็คต้นทางเนาะค่ะ นี่ก็คือการส่งพัสดุไปเมืองไทยครั้งแรกของแม่น้อยเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าเมื่อไปถึงน้องบีบีแล้วเป็นจั่งใดเดี๋ยวจะให้บีบีเพิ่น อ่า แกะเบิ่งแล้วก็ถ่ายเป็นรีวิวมาให้แม่น้อยเนาะ เดี๋ยวแม่น้อยจะบอกพี่น้องอีกเทื่อนึงนะจ้ะ หลังจากส่งแล้วเรียบร้อยก็จะได้ใบเสร็จเนาะค่ะ เดี๋ยวของไปถึงน้องบีบีแล้วเดี๋ยวจะให้น้องบีบีเขา อ่า รีวิวให้เบิ่งแล้วแม่น้อยสิถามว่าการรับพัสดุยากบ่หรืออิหยังจั่งใดก็ค่อยมาเบิ่งกันเทื่อนึงหลังจากพัสดุฮอดเนาะค่ะ เมื่อเราจ่ายเสร็จเรียบร้อยเราก็สิได้ใบเสร็จออกมาแล้วก็มีหมายเลขแล้วก็มีใบประกันนะคะเราต้องเก็บสองใบนี้ไว้นะคะ เพื่อว่าของบ่ถึงหรืออิหยังต่างๆเราก็จะเอาใบนี้ไปยื่นเนาะค่ะ นี่แหละค่ะคือการส่งพัสดุไปต่างประเทศ หรือว่าส่งพัสดุจากสวีเดนไปเมืองไทยเป็นการส่งครั้งแรกของแม่น้อยเนาะค่ะ เพื่อว่าพี่น้องหลายคนก็บ่เคยส่งคือแม่น้อย หรือพี่น้องทางเมืองไทยอยากจะรู้นะคะแม่น้อยก็นำเสนอให้พี่น้องได้รับรู้แล้วเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คาดและหวังว่าไปรษณีย์สิไปถึงบ้านและของไปถึงบ้านให้ลูกโดยปลอดภัยเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อหลังจากไปถึงเมืองไทยนะคะ ก็ต้องขอบคุณแม่พินคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณแม่พินน้องขวัญนะคะ ที่ซอยอ่าแม่พินน้องขวัญพาแม่อ่าแม่กับป้าเนี่ยไปห้าง แล้วก็ไปซื้อของเสร็จแล้วก็กลับมาบ้านแล้วมาแพ็คแพ็คเสร็จน้องขวัญก็พาแม่น้อยไปส่งเนาะค่ะ ก็ต้องขอบคุณแม่พินและน้องขวัญมากๆที่ต่างคนต่างดูแลกันนะจ๊ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บจ้า